และอาจารย์ได้มีโอกาสที่ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปสู่ภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาคการเกษตรหรือยังครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่กับ 2 บริษัทครับก็คือบริษัทของ
ครับ
IRPC นะครับกับบริษัท
ครับ
Tipco ครับที่จะเอาองค์ความรู้ที่ได้จากในระดับห้องปฏิบัติการเนี่ยไปใช้ในอุตสาหกรรมของเขานะครับเพราะว่า
อืม ครับ
มันเป็นข้อจำกัดของการทำงานในระบบมหาวิทยาลัยไทยครับเพราะว่านักวิจัยหรือว่าอาจารย์เนี่ยไม่สามารถ
ครับ
ทำให้ผลิตออกมาได้ในปริมาณมากนะครับเพราะหนึ่งด้วยหน้าที่การสอนหน้าที่การทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวช่วยคือทางอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยต้องมารับองค์ความรู้ไปทำต่อนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็พบว่า ทั้งสองบริษัทเนี่ยก็มีความสนใจเป็นอย่างยิ่งที่จะเอาตัวองค์ความรู้นี้ไปใช้นะครับประกอบกับ
ครับ
เขาก็จะได้ เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเขาด้วยนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นองค์กรใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ในการรับเอาองค์ความรู้นี้เพื่อที่จะไปถ่ายทอดต่อ
ใช่ครับ
นะฮะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าวันนี้อาจจะยังไม่สำเร็จนะฮะแต่ก็เชื่อว่าเส้นทางระหว่างนี้ต่อไปก็คงจะมีสิ่งดีๆริเริ่มที่จะเกิดขึ้นมากมายนะฮะถามอาจารย์สักนิดนึงว่ากระบวนการไหนหรือว่าขั้นตอนไหนที่ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับการพัฒนานวัตกรรมนี้ฮะอาจารย์ครับ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดที่ผมคิดว่านะก็คือขั้นตอนที่เราจะหาจุดเด่นของงานวิจัยของเรานะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เมื่อพูดถึงงานวิจัยเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากนะครับใครก็สามารถจะทำเรื่องอะไรก็ได้ดังนั้นการจะหาจุดเด่นหรือหาสิ่งที่เราสนใจเนี่ยค่อนข้างยากครับ
ครับ ครับ ครับ
จะต้องใช้ระยะเวลาในการค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็หาจุดเด่นว่าในแต่ละที่ที่เราอยู่เนี่ย มีข้อดีอะไรนะครับที่จะสามารถต่อยอดไปได้
ครับ
นั่นแหละครับ
ครับ นวัตกรรมนี้อาจารย์คิดค้นพัฒนาทำลำพังคนเดียวเลยเองไหมครับ หรือว่ามีทีมงานอื่นๆด้วย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยงานทุกอย่างครับคือที่ผมคิดเนี่ยไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับงานนี้ก็มีนักวิจัยหลายท่านได้ร่วมด้วยนะครับก็มีการไปร่วมกับนักวิจัยที่เกษตรนะครับดร.สุธีรานะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ดร.สุธีราเนี่ยก็ช่วยทางด้านความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวข้องกับเส้นใยสับปะรดนะครับหรือเส้นใยจากธรรมชาติเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
แล้วก็มีความร่วมมือกับอาจารย์อีกหลายๆท่านครับเช่นอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.จตุพรนะครับก็ให้ความร่วมมือทางด้านการทำขึ้นรูปเป็นวัสดุเชิงประกอบนะครับ
ครับ อืม ครับ
ประกอบกับก็มีนักวิจัยจากต่างประเทศหลายท่านเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ครับ ก็ต้องเรียกว่าอาศัยความร่วมมือความรู้ความสามารถจากหลายภาคส่วน
ใช่ครับ
นะฮะในการที่จะทำให้นวัตกรรมดีๆแบบนี้สำเร็จแล้วก็เรียกว่านะฮะในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่ภาคส่วนต่างๆต่อไป นอกเหนือจากทีมงานที่อาจารย์ได้กล่าวถึงแล้วมีบริษัทไหนไหมครับหรือว่าหน่วยงานอื่นๆอีกไหมครับที่เรียกว่ามีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมนี้ครับอาจารย์ครับ
ก็มีผู้ที่ให้ทุนนะครับเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับที่
ครับ
ให้ทุนวิจัยนะครับกระทั่งมูลนิธิกระจกอาซาฮีครับที่ให้สนับสนุนในการทำวิจัยตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงกระทรวงวิทยาศาสตร์ครับที่มอบทุนวิจัยให้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนที่อย่างเหล่านี้นะครับ
<laughs> ครับ ทีนี้อาจารย์คาดหวังไว้ยังไงบ้างสำหรับได้มีโอกาสได้เข้ามาทำผลงานนะฮะแล้วก็นวัตกรรมดีๆแบบนี้และอาจารย์คาดหวังไว้ยังไงนะฮะหรือว่าเล็งเห็นอะไรบ้างหลังจากที่ได้มีการคิดค้นสำหรับนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาครับอาจารย์ครับ
ก็คาดหวังว่าจะสามารถนำองค์ความรู้เนี่ยนะครับไปถ่ายทอดให้กับบริษัทหรือว่าชุมชนต่างๆนะครับได้สามารถเตรียมไอเซลลูโลสขนาดนาโนเนี่ยได้ในบริษัทตัวเองนะครับและสามารถนำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาสร้างจุดแข็งให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้ครับเพราะว่าการที่จะอยู่รอดในปัจจุบันได้เนี่ยถ้าเกิดสินค้าของเราไม่มีจุดแข็งหรือมีความแตกต่างจากสินค้าจากบริษัทอื่นๆนะครับก็จะอยู่รอดได้ยากครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะนำความรู้เหล่านี้เนี่ยกลับคืนสู่สังคมนะครับแล้วก็สามารถ
ครับ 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 ครับ
สร้างแรงผลักดันหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษารุ่นใหม่ได้นะครับเพราะว่า
อื ม
ก็หวังว่าเพราะว่างานวิจัยเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะต่อยอดธุรกิจของประเทศต่อไปได้นะครับ
ครับ อย่างในปัจจุบันนี้อาจารย์อยู่สถาบันการเรียนรู้นะฮะเป็นอาจารย์ประจำไม่แน่ใจว่ามีโอกาสได้สอนหรือว่าถ่ายทอดความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเซลลูโลสขนาดนาโนนี้กับนักศึกษานะฮะยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ อ๋อก็มีครับเพราะว่าหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยหน้าที่ของอาจารย์ทำทั้งหมด2ส่วนครับ
ครับ
ส่วนแรกคือเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกครับ
ฮะ
ส่วนที่2เนี่ยคือการทำวิจัยครับเพราะว่าปัจจุบันเราเชื่อกันว่าถ้าเกิดอาจารย์เนี่ยสอนความรู้ที่อยู่ในแค่ตำรานะครับ
ครับ ครับ
ก็จะได้ความรู้ที่เป็นอดีตหรือว่าเป็นความรู้ที่ค่อนข้างเก่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันอาจารย์ก็ต้องทำหน้าที่ ทำงานวิจัยไปด้วยและนำความรู้ใหม่ๆที่ได้จากการวิจัยเนี่ยมาทำการถ่ายทอดให้กับนักศึกษาได้รับทราบหรือว่านำไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นที่อยู่ในองค์กรต่างๆภายนอกนะครับ
ครับเรียกว่าต้องคอยอัปเดตนะฮะเรื่องราวใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในวงการนาโนนี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพราะว่ามันมีการพัฒนาอยู่ตลอดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ไม่แน่ใจว่าอย่างนักศึกษาหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากที่จะมาร่ำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนาโนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องศึกษาในภาควิชาหรือว่าคณะไหนไหมฮะอาจารย์
ก็ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยนะครับก็มี
ครับ
ทั้งหมด 2-3 หน่วยงานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับไอนาโนนะครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นทางด้านเซลลูโลสขนาดนาโนเนี่ยก็ต้องเป็นที่คณะพลังงานนะครับ
ครับ ครับ
คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและก็วัสดุนะครับ
ก็จะเป็นคณะนี้เลยที่จะเป็น
ใช่ครับ
ได้ศึกษาโดยตรงเกี่ยวกับเซลลูโลสขนาดนาโนนี้เพราะว่านาโนต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นหลายแขนงอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แบ่งออกเป็นหลายอย่างครับเป็นมีหลายประเภทนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะปัจจุบันเนี่ยคำว่านาโนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นคำที่
ใช้กันเยอะ
ใช้กันเยอะครับมีใครๆก็พูดว่าอันนั้นเป็นนาโนอันนี้ก็เป็นนาโนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลากหลายมากครับ
ฮะ <laughs> ครับ
แต่อาจารย์แต่ละท่านก็จะชำนาญคนละประเภทครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมเรื่องราวที่เราคุยกันทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการเกษตรนะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมเดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับจะให้ท่านอาจารย์สุภโชคพาไปดูวิธีการสาธิตนะครับการทำใบสับปะรดเป็นสารตั้งต้นในการเตรียมเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะทำกันอย่างไรบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวรอติดตามในตอนต่อไปกันครับ